ครับ ต่อไปจะเป็นคู่มือการใช้สื่อในคาบเรียนที่ เก้า นะครับ ซึ่งชื่อไฟล์ก็คือ Graph Theory เก้า นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไฟล์ ก็จะได้หน้าต่างลักษณะดังนี้ครับ นะครับ ซึ่งไฟล์นี้จะประกอบด้วยทั้งหมด เจ็ด หน้านะครับ เราก็เริ่มต้นเหมือนเดิมครับ โดยการเฉลยแบบฝึกหัดในคาบเรียนที่แล้วให้นักเรียนช่วยกันเฉลย แล้วคุณครูก็อาจจะใช้โปรแกรม GSP ในการช่วยเฉลยอีกครั้ง นะครับ เริ่มต้นคาบเรียนนี้ครับ แจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ ด้านขวามือจะเป็นปุ่มนะครับ ที่ใช้ซ่อนแสดงเหมือนเดิมครับ คลิกไปทีละปุ่ม แล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกัน นะครับ ไปดูที่หน้าสองครับ หน้าสองจะเป็นการนำกราฟไปใช้ในการแก้ปัญหา นะครับ ซึ่งคุณครูจะอธิบาย ลักษณะการนำกราฟไปใช้แก้ปัญหาโดยการยกตัวอย่างให้นักเรียนนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มด้านขวามือ นะครับ เราใช้กราฟในการสร้างแบบจำลองนะครับ หรือแผนผัง ซึ่งแผนผัง นะครับ เราอาจจะใช้ระยะทาง นะครับ แทนเส้นเชื่อม หรือใช้เวลาในการเดินทางข้ามจังหวัด แทน เส้นเชื่อมนะครับ ลักษณะดังนี้นะครับ ซึ่งลักษณะ ตัวเลขที่กำกับอยู่บนเส้นเชื่อมลักษณะอย่างนี้เราจะเรียกว่าค่าน้ำหนัก นะครับ ซึ่ง ลักษณะกราฟที่มีค่าน้ำหนัก เราก็จะเรียกว่า กราฟถ่วงน้ำหนักนะครับ ค่อยๆอธิบายไปแล้วก็คลิกทีละปุ่ม นะครับ ต่อไปเป็นหน้าสาม นะครับ คุณครูยกตัวอย่างที่หนึ่ง นะครับ แนวเดินทั้งสี่แนวเดินนะครับ ว่าแนวเดินใดเป็นไปตามเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ เงื่อนไขก็คือแนวเดินที่มีจุดยอดแตกต่างกัน นะครับ ลองให้นักเรียนพิจารณาคุณครูอาจจะลอง แนะแนวทางโดยการ เฉลยสักหนึ่งแนวเดินก่อนนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มด้านขวามือ นะครับ แนวเดินที่หนึ่งเป็นแนวเดินครับ แล้วก็มีจุดยอดที่ต่างกันทั้งหมดด้วยครับ เพราะฉะนั้น แนวเดินที่หนึ่งตรงกับเงื่อนไข หลังจากนั้นให้นักเรียนช่วยกันครับ ภายในกลุ่มนะครับ ช่วยกันปรึกษา แล้วก็ ดูว่าแนวเดินไหนที่เป็นไปตามเงื่อนไข ซึ่งพบว่าแนวเดิน ที่หนึ่งที่สองเป็นไปตามเงื่อนไข ส่วนแนวเดินที่สามไม่เป็นไปตามเงื่อนไข คุณครูใช้ปุ่มในการช่วยเฉลยได้นะครับ หลังจากที่นักเรียนเฉลยเสร็จแล้ว นะครับ ต่อไปจะเป็นคำศัพท์ใหม่ที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับ นั่นก็คือคำว่าวิถี นะครับ ซึ่งจากแนวเดินทั้งสี่แนวเดินเนี่ยนะครับ คุณครูนะครับ อธิบายข้อความว่าแนวเดินที่หนึ่งกับสอง เป็นลักษณะของวิถี แนวเดินที่สามกับสี่ไม่ใช่วิถี ให้นักเรียนช่วยกันนะครับ สรุปแล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับความหมายของวิถี นะครับ ซึ่งแล้วก็บันทึกลงในใบงาน ซึ่งจะพบว่าความหมายหรือบทนิยามของวิถีนั่นก็คือแนวเดินที่มีจุดยอดต่างกันนั่นเอง นะครับ หลังจากที่นักเรียนทราบก็เปิดไปที่หน้าที่สี่นะครับ คุณครูอธิบายนะครับ พร้อมเชื่อมโยงกับตัวอย่างที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับบทนิยามของค่าน้ำหนัก กราฟถ่วงน้ำหนัก วิถี นะครับ แล้วถ้าเรามีค่าน้ำหนัก กราฟถ่วงน้ำหนักเราก็จะได้วิถีที่สั้นที่สุดนั่นเอง นะครับ ต่อไปเราจะใช้คำว่าวิถีที่สั้นที่สุดนะครับ ในการแก้ปัญหา ซึ่งก็จะเปิดไปที่หน้าห้าครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ เราจะเลือกใช้ เส้นเราต้องการเดินทางจาก A ไป D ครับ เราจะควรเดินทางโดย การเดินทางแบบใดนะครับ ให้นักเรียนช่วยกันนำความรู้เกี่ยวกับบทนิยามไปใช้ในการแก้ปัญหานะครับ คุณครูอาจจะลองแสดงเส้นทางสักหนึ่งเส้นทางให้นักเรียนดูก่อนนะครับ เพื่อให้นักเรียน เข้าใจลักษณะการเดินทาง ก็จะได้ลักษณะจาก A ไป D นะครับ โดยผ่านเมือง B แล้วก็เมือง C ซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมดนะครับ ก็สองบวกกับสามแล้วบวกกับสองกลายเป็นเจ็ดชั่วโมง ให้นักเรียนช่วยกันทำภายในกลุ่มครับ ปรึกษากัน หลังจากนั้นก็ลองสุ่มเฉลย แล้วสุดท้ายคุณครูก็อาจจะมาเฉลยอีกครั้งนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มด้านขวามือ นะครับ ให้นักเรียนเข้าใจตรงกันมากขึ้น นะครับ นักเรียนก็จะได้ concept ของวิถีที่สั้นที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ซึ่งเป็นการหาวิถีที่สั้นที่สุดจากกราฟถ่วงน้ำหนักต่อไปนี้นะครับ ปรากฏว่า ใน ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ได้ วิถีที่สั้นที่สุดเป็น สิบ นะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง ได้ สิบสอง นะครับ ครูสามารถใช้ปุ่มในการเฉลยหลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว หรือเพื่อตรวจสอบอีกครั้งเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น นะครับ หน้าที่เจ็ด เป็นแบบฝึกหัดที่คุณครูจะสามารถให้นักเรียนไปทำในคาบเรียนต่อไปได้ นะครับสำหรับ สื่อนะครับ ในคาบเรียนที่เก้าก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ